เฮๆฮาๆปานะกับป๋าแหงม บนยอดเขาสะแกกรัง จังหวัดอุทัยธานี ยังมีอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์โลก จากพลับพลาอนุสาวรีย์พระชนกจักรี เดินเข้าป่าไปอีก 400 เมตร ก็จะพบกับหมุดโลกที่ใช้สำหรับคำนวณและแบ่งแนวเขต เพื่อลงพิกัดแผนที่โลก โดยค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่กรมแผนที่ทหารใช้ในการกำหนดตำแหน่งของหมุดหลักฐานเขาสะแกกรังนี้ ได้แก่ ละติจูด 15 องศา 22 ลิปดา 56.048 ฟิลิปดาเหนือ ลองติจูด 100 องศา 0 ลิปดา 59.1906 ฟิลิปดาตะวันออก ถือว่าเป็น 1 ใน 3 หมุดโลกของทวีปเอเชีย ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮๆฮาๆปานะกับป๋าแหงมนะครับ เจ้านาย ปูนปูน